ต่อให้เขาทำผิดแค่ไหนคุณก็อย่าเอามาพูดหลับหูหลับตาไปเถอะทนไปเถอะถ้าคุณทนได้เขาก็พอใจเพราะเขาต้องการให้คุณทนทุกวันนี้มันเลยกลายเป็นว่าถ้าคุณจะดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองพ้นจากอำนาจการบงการของเขามันจะกลายเป็นว่ายิ่งดิ้นรนยิ่งเจ็บตัวเขาจะราวีจนกว่าคุณจะยอมแพ้และราศีธนูบางคนถ้าคุณเหนื่อยหน่ายกับความสัมพันธ์ที่ต้องคอยเป็นเบี้ยล่างคนรักวันนี้คุณมีความคิดว่าอยากเป็นโสดบ้างแล้วก็ในเมื่อว่ามีรักทั้งทีแต่เจอเจ้ากรรมนายเวรฉะนั้นขออยู่คนเดียวดีกว่าใช่ไหมคะเอาละราศีธนูถึงแม้ว่าคุณยังไม่พร้อมร้างลาเลิกลาแต่เวลาที่คุณเหนื่อยหน่ายคุณก็อยากจะเลิกใช่ไหมคะ
ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ ถ้าหากสนใจปรึกษาส่วนตัว ติดต่อจองคิวที่ไลน์นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมคะราศีธนูคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมค่ะคุณผู้ชมคะคอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของ สิบสอง ราศีค่ะดังนั้นเนื้อหาของคลิปนี้จึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรักและกำลังเผชิญปัญหานะคะส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้วหรือสิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้วชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะแต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ถือว่าคุณมาชมเพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะเอาละชาวราศีธนูเรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียงบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูให้ฟังนะคะเรื่องมีอยู่ว่า ราศีธนูบางคนที่เคยมีเรื่องบาดหมางใจกับคนรักทั้งที่คุณรู้ดีว่าพฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรักหรือถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านมันก็คือสันดานนั่นเองค่ะหมายถึงว่าคุณรู้ดีว่าพฤติกรรมแย่ๆนิสัยแย่ๆของคนรักที่เรียกว่าสันดานเขาไม่มีวันปรับปรุงตัวไม่มีวันเปลี่ยนแปลงและไม่มีวันที่จะดีไปกว่านี้แล้วแน่นอนว่าขึ้นอยู่ที่คุณจะทนเขาได้ไหมถ้าคุณทนได้ก็สามารถอยู่กับเขาต่อไปได้แต่ถ้าคุณทนไม่ได้ก็จะทุกข์ใจเป็นสองเท่าค่ะประเด็นมันอยู่ตรงที่ถ้าราศีธนูคนใดยังไม่พร้อมร้างลาเลิกลาซึ่งเป็นเหตุผลส่วนตัวของคุณแน่นอนว่าที่ผ่านมาจะเคยทะเลาะเบาะแว้งเกิดเรื่องกินแหนงแคลงใจกันมากแค่ไหนก็ตามสุดท้ายแล้วก็ต้องทนต่อไปค่ะแล้วก็ให้โอกาสกัน การที่ราศีธนูบางคนให้โอกาสคนรักทั้งที่ภายในใจลึกๆคุณก็ยังคงเจ็บปวดเสียใจจากน้ำมือของคนรักแต่ในเมื่อว่ายังไม่เลิกก็ต้องหาทางอยู่ด้วยกันให้ได้ประเด็นสำคัญก็ว่าด้วยเรื่องความยึดมั่นถือมั่นในการเป็นตัวตนเป็นคนประเภทน้ำที่เต็มแก้วไม่เปิดรับอะไรอีกแล้วซึ่งคุณคิดว่าตามปกติแล้วของคนทั่วไปเมื่อเกิดเรื่องบาดหมางใจกันแต่เลือกที่จะอยู่ด้วยกันต่อไปใครทำแบบนี้ถือว่าเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาต่อคนที่ทำร้ายตัวเอง ดังนั้นแล้วคุณต้องการให้คนรักรู้จักบุญคุณบ้างและถ้าหากว่าคนรักไม่เคยสำนึกผิดกลายเป็นว่าการที่คุณมีชีวิตอยู่กับคนคนนี้เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวและวางตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเขาชอบควบคุมบงการทุกคนที่อยู่รอบข้างเขาแม้กระทั่งตัวคุณเองให้ทำตามความคิดของเขาไม่เคยนึกถึงหัวอกคนอื่นทุกคนอย่าได้มีความคิดเห็นต่างจากเขาเพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีความคิดเห็นต่างจากเขาความซวยมาเยือนค่ะเพราะว่าเขาจะหาเรื่องปั่นหัวป่วนประสาทเพื่อให้ตัวเองชนะให้ได้พูดแล้วก็หัวจะปวดใช่ไหมคะอยู่กับคนประเภทนี้เอาละถ้าหากว่าราศีธนูคนใดยังไม่พร้อมร้างลาเลิกลาและต้องอยู่ร่วมกันต่อไปคุณรู้ตัวดีว่าต้องอยู่แบบเป็นคนมีวุฒิภาวะให้มากที่สุดอย่าเผลอดราม่าเพราะเรื่องราวบาดหมางใจกันมันจะบั่นทอนจิตใจคุณและทำให้คุณอยู่กับเขายากมิหนำซ้ำคุณอาจเป็นโรคซึมเศร้าเพิ่มขึ้นมาอีกดังนั้นแล้วคุณต้องเก็บเรื่องราวที่บาดหมางใจกันไว้ที่ก้นบึ้งของหัวใจคุณอย่าได้หยิบยกเอามาคิดเพื่อที่จะไม่สร้างความบั่นทอนจิตใจให้กับตัวเองในแต่ละวันคุณต้องเอาใจไปโฟกัสอยู่กับสิ่งที่ทำให้คุณสามารถเยียวยาใจคุณได้และทำให้คุณมีความเชื่อมั่นในสถานะที่เป็นอยู่แต่ถ้าหากว่าบางครั้งหัวใจคุณอ่อนแอและเปราะบางเผลอไปหวนคิดถึงเหตุการณ์ร้ายๆมันจะไม่ใช่เพียงแค่คุณรู้สึกบั่นทอนจิตใจแต่มันจะทำให้คุณไม่มีความเชื่อมั่นในตัวคนรักและไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองจะสามารถที่จะเหนี่ยวรั้งคนรักไว้ได้และไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ทุกวันนี้คุณคิดว่าการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนรักเสมือนคุณจำยอมเอาสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเข้าแลกเพื่อเก็บรักษาความสัมพันธ์เอาไว้สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตอาจหมายถึงศักดิ์ศรีคุณคิดเสมอว่าตัวเองไม่มีศักดิ์ศรีและสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองจนหมดสิ้นอีกทั้งคุณไม่สามารถเจรจาต่อรองเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตดีขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนั้นก็ต้องย้อนไปก่อนหน้านี้ที่อาจารย์บอกว่าคนรักทำตัวเป็นจอมบงการแสดงอำนาจบาดใหญ่เขาจึงไม่ฟังเหตุผลของคุณดังนั้นแล้วคุณคิดว่า โชคชะตาฟ้าลิขิตกำหนดให้คุณมาเจอคนคนนี้มันคงจะเป็นเรื่องเวรกรรมและแล้วคุณก็ได้รู้ซึ้งกับคำพูดที่ว่าคุณได้เจอเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปของคู่ครองวิบากกรรมครั้งนี้หนักเลยนะคะสุดท้ายชาวราศีธนู ราศีธนูได้ไพ่โซเมตมันคือความรักทางจิตวิญญาณซึ่งในชาตินี้ยังไงก็หนีกันไม่พ้นราวกับว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตกำหนดมาแล้วว่าคุณจะต้องมาเจอกันไม่ช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตยังไงยังไงก็ต้องมาเจอกันและความสัมพันธ์จะเป็นทำนองว่าครั้งแรกที่ได้พบเจอกันคุณจะมีความรู้สึกถูกชะตากันทั้งที่รู้จักกันไม่นานแต่มีความรู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดเข้าอกเข้าใจรู้ใจกันไปหมดราวกับว่าเหมือนไปนั่งอยู่ในใจกันอีกทั้งยังรู้สึกห่วงหาอาทรรับรู้ความทุกข์ในใจของกันและกันอยากจะอยู่เคียงข้างเพื่อเป็นกำลังใจให้กันซึ่งความรู้สึกแบบนี้คุณเผลอคิดไปว่าคุณได้เจอคู่แท้แต่ก็เหมือนทุกขลาภนะคะเมื่อสองคนอยู่ด้วยกันนานวันเข้าในที่สุดแล้วก็ได้เห็นความเป็นตัวตนท่าแท้ของกันและกันและท่าแท้นี่แหละมันคือนิสัยสันดานที่ฝังรากลึกดังที่คำโบราณกล่าวว่าสันดอนขุดง่ายแต่สันดานขุดยากและถ้าหากว่าคุณต้องมาเสียใจเจ็บปวดชอกช้ำใจทุกข์ทรมานกับนิสัยสันดานของเขาก็จะทำให้คุณรู้ซึ้งกับคำพูดที่ว่ารักอย่างเดียวกินไม่ได้เพราะถ้าหากว่าคนรักกันมันจะต้องฟังกันและให้เกียรติกันใช่ไหมคะเมื่อเวลาเราทุกข์หรือเขาทำให้เราเดือดร้อนเราก็สามารถบอกได้ท้วงติงได้แต่สิ่งที่คุณเจอไม่ใช่แบบนั้นคุณไม่มีสิทธิ์เตือนไม่มีสิทธิ์ท้วงติงเพราะการเตือนและท้วงติงเขาเขากลับมองว่าคุณไปฉีกหน้าเขาเขายอมรับความจริงไม่ได้ต่อให้เขาทำผิดแค่ไหนคุณก็อย่าเอามาพูดหลับหูหลับตาไปเถอะทนไปเถอะถ้าคุณทนได้เขาก็พอใจเพราะเขาต้องการให้คุณทนทุกวันนี้มันเลยกลายเป็นว่าถ้าคุณจะดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองพ้นจากอำนาจการบงการของเขามันจะกลายเป็นว่ายิ่งดิ้นรนยิ่งเจ็บตัวเขาจะราวีจนกว่าคุณจะยอมแพ้และราศีธนูบางคนถ้าคุณเหนื่อยหน่ายกับความสัมพันธ์ที่ต้องคอยเป็นเบี้ยล่างคนรักวันนี้คุณมีความคิดว่าอยากเป็นโสดบ้างแล้วก็ในเมื่อว่ามีรักทั้งทีแต่เจอเจ้ากรรมนายเวรฉะนั้นขออยู่คนเดียวดีกว่าใช่ไหมคะเอาละราศีธนูถึงแม้ว่าคุณยังไม่พร้อมร้างลาเลิกลาแต่เวลาที่คุณเหนื่อยหน่ายคุณก็อยากจะเลิกใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะชี้แนะให้กับชาวราศีธนูว่าคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวราศีธนู Unrequited Love คุณผู้ชมคะไพ่ใบนี้มีความหมายว่า ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้มีความรู้สึกที่ดีต่อกันดังนั้นแล้วถือได้ว่าราศีธนูกับคนรักต่างก็มีความรู้สึกว่าเธอยังไม่ดีพอสำหรับฉันและนั่นอาจหมายถึงวางเกณฑ์ความพึงพอใจไว้และต้องการทำให้ถึงเกณฑ์แน่นอนคุณอยากรู้ว่าเกณฑ์ที่คนรักวางไว้มันคืออะไรถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นคุณก็จะพยายามทำให้ถูกใจเขาทำให้ถึงเกณฑ์ที่เขาวางไว้อาจารย์ก็ช่างพาคุณคิดซับซ้อนคุณก็คงจะย้อนถามอาจารย์ว่าใครจะไปพินิจพิเคราะห์ลึกขนาดนั้นคุณไม่มีความอดทนมากพอที่จะไปพินิจพิเคราะห์ความต้องการเบื้องลึกของเขาอ่านี่แหละค่ะเข้าทางอาจารย์เลยเพราะการอ่านตีความหมายไพ่ในเชิงจิตวิทยาหมายถึงการอ่านใจคนอ่านความคิดคนแล้วล่ะก็มันจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณค่ะถ้าหากว่าคุณสนใจอยากอ่านใจคนรักถึงเบื้องลึกในใจเขาก็ติดต่อมาปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์ดูนะคะเอาละราศีธนูถ้าหากว่าคุณยังไม่เลิกแน่นอนว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณยังเดินหน้าต่อไปเราจะมาดูกันใหม่ในเดือนหน้าว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูที่ยังไม่เลิกจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีธนูในเดือนหน้านะคะ